สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับพลากุ้งโตโต้ครับและนี่คือโคตรอินดี้ทีวีคุณส่งมาเราเปิดให้อย่าเก็บเพลงกับตัวเองครับส่งมาให้เราเปิดครับเราเปิดปุ๊บไม่แน่ครับในภายภาคหน้าคุณอาจจะดังดังเพราะเราแล้วก็ลืมเราแล้วก็ไปเติบโตมีเงินมีทองใช้
คุณส่งมาเราเปิดให้ ใช่ เราฟ้องคุณแน่ เราเตรียมเอกสารไว้เรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่ฟ้องไม่ฟ้องเราส่งเราส่งเราเหมือนเรือจ้าง
เรียกว่าหนับหนุนกัน
เราช่วยกันไปนะครับส่งมาได้ครับที่อยู่ขึ้นตรงนี้ครับส่งมาให้เราเราเปิดให้ทันที
ใช่ ใช่แล้วครับ แล้วก็วันนี้เราก็รีโนเวทกันไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการเราก็จะมีอะไรใหม่ๆมาฝากเพียบเหมือนเช่นเคย
ฮะ ตลอดครับในช่วงแรกแน่นอนครับกับโคตร Offside มันล้ำเส้นนั่นเองนะครับ
โอ้โห เรียกว่าไปตามติดนะ ทุกกิจกรรมนะฮะ ทุกปาร์ตี้มันๆนะครับ
ทุกคอนเสิร์ต
เออหูยยังมีหลากหลายเบื้องหลังเลยทีเดียวที่เราตามเขาได้
นะครับผม
คือเราขอเขาได้เราไปหมดอะ
นี่ไงวันนี้จะเป็นงานไหนจะเป็นที่ไหนอะไรอย่างไรใครจะมาเล่นใครจะมันอะไรขนาดไหนรั่วกันสุดๆยังไงไปดูเลยครับกับโคตร
อืม
Offside มันล้ำเส้นครับผม
เอ้า แสงอะไรเนี่ย งงอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผมสมพรพลปิยะนะครับ หรือว่า เค เจ อาร์ นะฮะกับวันนี้คุณเจอกับผมแล้วงงอะสิ ช่วงใหม่ของเราครับ กับโคอินดี้ทีวี Offside มันล้ำเส้น เราจะพาคุณไปในทุกๆกิจกรรม ทุกๆพื้นที่ทุกๆบรรยากาศ เราก็จะไป Offside ล้ำเส้นล้วงแคะแกะเกาในงานงานนั้นเนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แต่เราจะล้ำเข้าไป ลึกเข้าไปล้วงเข้าไป ซึ่งตอนนี้ฮะอยู่ที่นี่นะฮะกับงานคอนเสิร์ตของวงภูมิจิตอ้าวเป็นงานคอนเสิร์ตแบบถือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเขาเลยนะครับ ชื่อคอนเสิร์ตว่า Concert ภูมิจิต Live in Bangkok Fever อยากรู้ดีว่าเป็นยังไงต่อไปนี่นะฮะเป็นบรรยากาศที่ล้ำเส้นเข้ามาแล้วฮะตอนนี้เขายังไม่ปล่อยผมใช้อภิสิทธิ์ชนฮะเข้ามาก่อนดูบรรยากาศข้างหลังนะฮะยังมืดๆอยู่แต่อีกสักพักนึงเดี๋ยวจะสว่างแล้วพวกเขาจะเล่นกันเหตุการณ์อะไรยังไรแบบไหนบ้าง ติดตามกันต่อไปฮะกับผมอาร์ต เค เจ Art แล้วเจอกันนะตอนนี้ครับเราอยู่กับวงดนตรีที่เป็นเจ้าของงานวันนี้แล้วฮะสวัสดีครับวงภูมิจิตสวัสดีครับเหลือเหลือเหลือสามคนแล้วเหรอ
อ๋ออีกคนนึงผมไล่มันออก
<laughs> ทำไมอะครับ
ผมมันสวย
อ๋อสวยเกินไปโอเคฮะเห็นบอกว่าวันนี้เป็นถือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลย ความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับ
น้อยไปดีคอนเสิร์ตใหญ่
เอาคอนเสิร์ตใหญ่ก็ต้องดีดิถูกแล้วคอนเสิร์ตใหญ่ให้แบบโอ้ไม่ดีเหรออะไรเงี้ยไม่เอาแน่คอนเสิร์ตใหญ่ต้องดีสิดี
เยอะๆหน่อยพูดเยอะหน่อย นักร้องนักร้องนำตอบไม่เก่งเปลี่ยนไปฮะตอนนี้เราเจออีกคนหนึ่งแล้วฮะคนนี้น่าจะเก่งกว่าคุณการใช่ไหมฮะ
ครับผม
เห็นบอกว่าไปอยู่ลอนดอนมาแล้วกลับมา
กลับมาเล่นคอนเสิร์ตครับ
ครั้งนี้เลย
เท่านั้นเลยครับ
น่าเชื่อ
จริง ๆ ครับ
คุ้มค่าตั๋วเครื่องบินไหมฮะ
ก็ต้องลุ้นกันครับ
ตอนอยู่ที่นู่นเนี่ยได้ทำอะไรบ้าง
ตอนไปอยู่ที่นู่นก็ทำหลายอย่าง เช่นครับ อย่างแรกต้องไปเรียนหนังสือนะครับ อย่างที่สองก็จะมีไปทำงานเป็นช่างภาพด้วย เป็นผู้ช่วยช่างภาพด้วย retoucher ด้วย เด็กร้านอาหารด้วย ขายเสื้อยืดด้วย
พอแล้วเดี๋ยวเวลาไม่พอนะฮะทำเยอะเกินนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เล่นอะไรอยู่ในวงครับผม
เป็นแดนเซอร์ครับ
โอ้โหมีหน้าผมสวยขนาดนี้เห็นก็บอกว่าเมื่อกี้เห็นน้องๆว่าเขาจะไม่เอาไว้ในวงนะเนี่ย
อ้าวเหรอครับ เสียใจจัง
วันนี้ดูเป็นพิธีการมากนะครับแตกต่างจากที่เคยเป็นหรือเปล่า
ใช่ครับผมต้องเก๊กครับ พูดน้อยๆแล้วจะดูหล่อมาก
เดี๋ยวใครบอก
พูดบอกครับ พูดบอก
ถามนิดนึงฮะความรู้สึกวันนี้กับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้กับการที่มาอยู่วงภูมิจิตวันนี้เป็นยังไง
ก็รู้สึกเหมือนทุกวัน รู้สึกดีเหมือนทุกวันที่ได้เล่นดนตรีครับ แต่ว่าจะรู้สึกว่ามันน่าจะพิเศษกว่าทุกวันตรงที่เราได้เล่นทุกเพลงที่เรามีขึ้นมา แล้วก็จะได้เจอกลุ่มแฟนเพลงที่แบบเขามาดูเราจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือความรู้สึกแท้ๆไม่ต้องสนใจฮะ
ผมควรจะมองตรงไหนครับเนี่ย โอเคครับ อ่า
โอเคฮะขอบคุณคุณบอม
ครับรัก
โอเคขอบคุณคุณบอมมากฮะตอนนี้ขอกลับมาสู่พุทธอีกครั้งหนึ่งสวัสดีทำไมหลายรอบ <laughs> ครับพุทธเนี่ยน่าจะเป็นหัวหน้าเลย
ไม่
หลักๆอ่ะเป็นแกนนำแล้วใช้ว่าแกนนำแล้วกันนะ
เปล่าครับ เราไม่ได้ใช้ เราเป็นระบบ ระบบนายกับทาสครับ
นายกับทาสเดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นนายใครเป็นทาส
ผมเป็นทาสไอ้พี่บอมครับ
<laughs> ทุกๆคน
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็นิดนึงนะครับพุทธเนี่ยจริงๆแล้วมีส่วนเกี่ยวข้องกับทางโคตรอินดี้ด้วย
อ๋อ จริงด้วยครับ
เล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นมายังไง
หมายถึงเล่าเรื่องอะไร
เล่าแบบว่าที่มั่วซั่วกันมา
อ๋อจริงแล้วเนี่ยครับ ตอนที่ผมเริ่มทำ Concert โคตรอินดี้ครั้งแรกเนี่ย มันเพราะอย่างเงี้ยแหละครับ จริงๆผมอยากมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองครับ กลัวไม่มีคนดูครับ นั่งใคร่ครวญอยู่ประมาณ หก ชั่วโมงครับ จากนั้นก็พบว่าการเล่นคอนเสิร์ตวงเดียวนั้นมันมีความเสี่ยงเกินไปครับ ก็เลยเริ่มยกหูโทรไปชวนศิลปินที่เคยเล่นด้วยกันในงาน Life in a Day ครับ เริ่มจากพี่ภาคกุ้ง
อ๋อ
แล้วก็โทรหาพี่เฮง แล้วก็โทรหาคนนู้นคนนี้ครับ ว่ามาเรามานัดมาคุยอยากทำคอนเสิร์ต แล้วทุกคนก็อยากทำด้วยครับ ก็เลยเริ่มเป็นโคตรอินดี้ขึ้นมาครับ
หลังจากครั้งนั้นจนถึงครั้งนี้วันนี้เนี่ยต้องเล่นวงเดียวเดียวเดียวเป็นฮีโร่ของคอนเสิร์ตวันนี้เลยรู้สึกไงบ้างกี่ปีมาแล้วที่ผ่านมา
เอ่อ ถ้านับตั้งแต่เราเล่นสดหน้าคณะก็ สิบ ปีครับ ตั้งแต่เล่นครั้งแรกเลยอะ เล่นเพลงตัวเองครั้งแรกก็ สิบ กว่าปีแล้วครับ ก็โคตรอินดี้ก็น่าจะ เก้า ปี รู้สึกยังไงก็รู้สึก รู้สึกมองค่อยๆมองย้อนไปถึงอดีตที่ผ่านมาครับ เหมือนระหว่างทางก็ทำให้เราค่อยๆแบบก้าวขึ้นทีละก้าว เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ จน จนวันนี้เรามีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองได้ครับ ต้องขอบคุณตลอดเส้นทางที่ผ่านมาที่ได้มอบความสามารถประสบการณ์ แล้วก็คุณค่าหลายๆอย่างให้กับวงดนตรีภูมิจิตครับ
นิดนึงนะฮะ
ครับ
โคตรอินดี้ทีวีของเราเนี่ยก็จะเป็นสื่อหนึ่งที่เกี่ยวกับน้องๆที่ชอบเล่นดนตรี
ครับ
ภูมิจิตก็ถือว่าเป็นหนึ่งวงที่แบบว่าให้แรงบันดาลใจ
อ้อ ขอบคุณมากครับ
ช่วยส่งแรงบันดาลใจดีๆให้กับน้องๆหน่อยได้ไหมว่าอยากจะฝากอะไรกับน้องๆที่ดูพวกเราอยู่
เอ่อ น้องๆหลายคนที่ดูโคตรอินดี้ทีวีครับ หลายคนคงมีวงดนตรีที่เป็นไอดอลของตัวเองครับ ดูวงนั้นไว้ซะครับ แล้วบอกตัวเองว่าเจ๋งกว่ามันให้ได้ครับ แล้วมันก็จะเป็นวงที่เจ๋งกว่าวงดนตรีที่คุณเคยชอบครับ โอ้โห
เยี่ยมยอดมากวันนี้ขอบคุณวงภูมิจิตมากเลยทีเดียวขอบคุณมากฮะวันนี้คงจะได้สนุกกันนะครับแบบวงภูมิจิตแน่นอน
สนุกอยู่แล้วสนุกอยู่แล้ว
มันแน่ๆแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
เจอกัน
กับคนที่มันล้ำเส้นออฟไซด์มากๆ
ร้อนแต่สายลมยามบ่ายเห็นชายคนหนึ่งเก็บสลึงอยู่ที่ข้างทาง ผู้คนก็มากมายหลายหลากจากถนนบนตึกตรอกลึกซอกซอยฉันมองผ่านคนมากมายรถเมล์บางสายวุ่นวายสับสน เห็นแทบทุกคนจ้องไปไหนเป็นไปได้แทบทุกสายตา ผู้คนที่ทุกทนจนตรอกหนทางโดยรอบก็ดูจะมืดมน พ้นจากทุกโทมกระหน่ำผู้คนคลาคล่ำหลั่งไหลเข้าสู่กรุง เมืองที่วุ่นวายที่สับสนและผู้คนไม่เลี้ยวแลผู้คนเห็นแก่ตัว กลัวจะมีใครบ้างไหมที่จะมาสนใจและเลี้ยวมองคนรอบตัว คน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  คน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  ร้อนแดดสายลมยามบ่ายเห็นชายคนหนึ่งเก็บสลึงอยู่ที่ข้างทาง ร้อนแดดสายลมยามบ่ายเห็นชายคนหนึ่งเห็นชายคนเดิม
อินดี้พีเดียวันนี้ขอเสนอ วง Overhere ภายใต้สังกัดปรินาม Music Overhere แปลว่าบังเอิญได้ยิน หากว่าคุณได้ยินนั้น อยากให้รู้ว่าพวกเรากำลังโบยบิน พวกเขาเลือกที่จะทำเพลงในแนวทางอินดี้ป๊อปร็อก ที่บอกเล่าเรื่องเนื้อหาหลากหลายในชีวิตมนุษย์ ออกมาในรูปแบบเพลงที่ฟังแล้วจะต้องติดหู ซิงเกิลแรกของพวกเขาก็ได้ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือเพลงเพื่ออากาศที่ดีกว่า
วันนี้สองเราก็ควรบอกลากันไปในวันอากาศที่ดี
สมาชิกในวงมีทั้งหมด ห้า คน บาสร้องนำ มั่มกีตาร์ ตู้กีตาร์ เต้เบส เดชกลอง สามารถติดตามผลงานของพวกเขาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ปรินามมิวสิก ดอท คอม